สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรนดอมมาตรวจสอบพลังงานของคนที่กำลังเดือดดิ้น เพราะทำร้ายทำลายคุณไม่ได้นะ พลังงานของเขาเป็นใครนะคะ กำลังเดือดดิ้น เพราะทำร้ายทำลายคุณไม่ได้ ตรวจสอบพลังงานของเขาและคุณนะคะว่าจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน ลัคนาราศีของคุณและเขา Water ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก เจมินายราศีมิถุนธาตุลม จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ มาราศีเมษ ราศีพิจิก เทรัส ราศีพฤษภธาตุดิน วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แล้วก็ลิบบ้าราศีตุล ชาวธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สอง สาม สิบหก สิบแปด เจ็ด และเก้า นะคะ ก่อนอื่นจะไปตรวจสอบพลังงานนะของคนที่เดือดดิ้น ต้องมาดูพลังงานของคุณก่อนว่า Spirit Guide ไกด์ในเรื่องของพลังงานของคุณว่าอย่างไรนะคะ Happiness is a direct reference reflection of my level of the faith in the universe นะคะ พลังงานระดับโลกเลย ระดับจักรวาลเลยนะคะ หมายถึงว่าความสุขของคุณจะสะท้อนถึงระดับความศรัทธานะคะ ที่คุณมีต่อจักรวาลโดยตรง ฉะนั้นถ้าหากใครมีในเรื่องของการเรียกว่าภาวนาจิต การสั่งจิตนะคะ ความต้องการของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าสื่อถึงจักรวาลได้อะ ใครที่ชอบนั่งสมาธิบอกไว้เลยว่าการนั่งสมาธิมีประโยชน์สำหรับคุณมากๆในการร้องขอสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าจิตของคุณสื่อถึงจักรวาลได้โดยตรง The universe work first uh, when I am having fun จักรวาลทำงานเร็วขึ้นเมื่อคุณมีความสุขสนุกสนานนะคะ จักรวาลเนี่ยจะเหมือนกับว่าให้สิ่งที่คุณต้องการได้หรือว่าสิ่งที่คุณร้องขอกับจักรวาลหรือว่าการที่หลายๆคนที่มักที่จะมีการนั่งฝึกจิตภาวนาสั่งจิตก็ได้นะคะ เป็นการที่แสดงออกถึงความต้องการของคุณนะส่งผ่านจักรวาลนะ แล้วก็ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความโชคดี มีโชคลาภความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะคะ คุณสนุกกับมัน และคุณเชื่อมั่น แล้วก็ศรัทธาว่าพลังงานของจักรวาลจะช่วยหนุนนำ หรือว่าทำให้คุณสำเร็จได้เนี่ยนะคะ จะทำให้คุณได้รับพรตรงนั้น ได้รับโอกาสตรงนั้น ได้รับความโชคดีเร็ววันเร็วคืนนะคะ The moments I listening with love clear direction is presented to me ช่วงเวลาที่คุณนะคะมีการปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ด้วยความรักแล้วก็ ทิศทาง อย่างชัดเจนนะจะปรากฏ ให้คนเหล่านั้นได้เห็นหรือว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณแสดงออกสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าอยากจะให้คนอื่นได้เห็นเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ตัวของคุณ สามารถที่ถ่ายทอดความรู้สึกตรงนั้นไปได้ นะหลายคนหลายท่านคือแบบอยากจะสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่นได้เห็นนะถ้าคุณเปลี่ยนแนวคิดคุณ คุณโดยที่ไม่ต้องเหมือนกับว่าคือคุณก็พูดไปของคุณแหละคุณก็ทำไปของคุณนั่นแหละคุณโฟกัสในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณคนอื่นๆเขาจะมาเห็นถึงความสำเร็จของคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอนะคะ When I am in alignment with the love of the universe, place cannot be disrupted นะคะพลังงานของคุณเมื่อคุณเนี่ยเป็นหนึ่งเป็นเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะคะเป็นแนวเดียวกันกับสันติภาพหรือว่าความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่สามารถขัดขวางคุณได้นะคุณต้องเป็นหนึ่งนะคะเห็นไหมเหมือนกับตรงเนี้ยนะคะที่จิตวิญญาณของคุณนะคะพลังงานของคุณเหมือนกับว่าเหมือนเป็นการประสานมือกันอะรวมกันเป็นหนึ่ง แล้วจะทำให้คุณ สำเร็จนะคะในสิ่งที่คุณต้องการเนาะ I choose I love no matter what นะคะพลังงานตรงนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องนะคะมีความสุขมีความยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเหมือนกับว่าไม่ว่าจะได้รับอะไรมาหรือว่าไม่ได้นะคะคุณก็ต้องยินดีกับสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็ทำมันต่อไปจนมันสำเร็จด้วยใจรักแล้วก็ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณกับคนที่เขากำลังเดือดดิ้นเพราะทำร้ายทำลายคุณไม่ได้เนี่ยเขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ เขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณเดี๋ยวเรามาดูคำใบ้กันดีกว่า พลังงานของคนที่กำลังดิดเดือดดิ้นนะคะ เดือดดิ้นนี้คือไม่มีความสุขแน่ๆ ที่เห็นคุณมีความสุขที่เห็นคุณประสบความสำเร็จ หรือว่าที่เห็นคุณนะคะ ไม่มีความทุกข์ใดๆกับสิ่งที่เขาทำ คำใบ้ของคนคนนี้นะคะ พลังงานของคนคนนี้ เหมือนกับว่าเป็นพลังงานของคนที่ เคยเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณนะคะ เคยติดตามคุณอยู่เงียบๆนะ เป็นเพื่อนร่วมงานสังเกตสังกานะ พฤติกรรมของคุณ แล้วความรู้สึกของเขาคือแบบประมาณที่ พยายามที่จะไม่สนใจคุณนะ จริงๆแล้ว พยายามที่จะไม่สนใจชีวิตของคุณแหละ แต่มันไม่ได้นะคะ อารมณ์ที่เหมือนกับว่า เวลาที่เขาหงุดหงิด นะ เวลาที่เขาไม่มีความสุข เวลาที่เขาทำงานร่วมกับคุณเนี่ย มัน มัน ตัวของเขามีความรู้สึกว่า อยากจะ กลั่นแกล้งคุณอะ อารมณ์ที่เหมือนกับว่าคือ ไม่อยากจะเห็นคุณมีความสุขกับการทำงาน ไม่อยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ทำ อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เป็นคนที่ชอบแกล้งคุณ ต่อหน้าพูดอย่าง ลับหลังทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าต่อหน้าคุณเขาอาจจะพูดดี ทำดี แต่ลับหลังคุณเนี่ย นะ ไปนินทา นะ ไปคุยกับคนอื่นนะ ไปเหมือนกับว่าใส่ร้ายคุณอารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าคือต่อหน้าไม่กล้าหรอก หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการส่องโซเชียล หรือว่าติดตามโซเชียลของคุณนะ เห็นคุณโพสต์ความสุข เห็นคุณแบบมีความสุข นะคะ ก็เหมือนกับว่าคือ ไม่กดไลค์ให้ ไม่ชื่นชมให้ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่คุณมีความสุขอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าคือเหมือนเฉยๆ ทำตัวเฉยๆ เหมือนไม่ได้สนใจคุณนะคะ ประมาณที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไร แต่จริงๆแล้วสนใจนะ จริงๆแล้วแอบ นะ แอบมีความรู้สึกอยากจะ โค่นล้มคุณ หรือว่าอยากจะทำให้คุณมีความทุกข์ อารมณ์เนี้ยคือแบบ ประมาณที่ตัวของเขาเนี่ยไม่มีความสุขเลยกับชีวิตปัจจุบันเนี่ย คือทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ชีวิตครอบครัวก็ไม่มีความสุข นะ เหมือนอยู่ไปวันๆหนึ่ง ดูไม่มีเป้าหมายในชีวิต ดูไม่มี passion ดูหมดกำลังใจ ดูเครียด นะ กับตัวคุณกับสังคมรอบข้างนะ พยายามที่จะเหมือนกับ ไม่คิดอิจฉาริษยาคนอื่น นะ ไม่ ไม่คิดที่แบบไม่อยากจะสนใจคนอื่น แต่ก็สนใจอะนะ แต่ก็มีความที่แบบไม่ชื่นชมไง นะคะ เวลาที่คุณมีความสุข คุณมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำก็นะคะ ประมาณที่แบบ แอบนะ แอบหมั่นเขี้ยว แอบกัดฟันกรอดกอดในใจ เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายนะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนรู้จักของคุณ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ อืม เรียกว่า คืออิจฉาคุณอะ ไม่ ไม่มีความเมตตาต่อคุณนะ Queen of Cups in Reverse เนี่ย คือต่อหน้าพูดดีแต่ลับหลังนินทาคุณประมาณนี้คือ ด้วยจิตใจของเขานะคะ อาจจะมีในเรื่องของความอิจฉาบางอย่าง นะเขาก็มีครอบครัวเขาก็มีเหมือนกับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ทำไมชีวิตเขาการทำงานของเขาดูไม่มีความสุขนะดูดูสับสนกับชีวิตยังไงชอบกล เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนคนนี้เขาเดือดดิ้นเพราะทำร้ายทำลายคุณไม่ได้เรื่องอะไร เขาเคยทำร้ายคุณเรื่องอะไรหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณหรือเปล่า หรือว่าพูดไม่ดีกับคุณหรือเปล่านะคะ สิ่งที่เขาทำร้ายคุณแล้วเขาไม่มีความสุขนะเขาทำอะไร เก้าดาบ คือเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับไม่คิดในเรื่องของ การทำงาน ไม่คิดในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ ไม่คิดถึงอำนาจวาสนาของคุณนะคะ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปแล้ว นะ ไปอยู่ที่อื่นแล้ว หรือว่าไปทำงานที่อื่น หรือว่าอยู่ไกลจากเขา อยู่คนละแผนก แต่นะคะ เขาก็ยังมีความรู้สึกว่า ตัวของคุณ ยังมีในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ ยังมีคนรู้จักคุณ ยังมีคนติดตาม ยังมีคนชื่นชมสรรเสริญคุณอยู่เลยนะ อารมณ์ที่เหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็ยังได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสำเร็จอยู่เสมอ โดยที่คุณ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะ ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย เขารู้สึกอย่างนี้จริงๆนะ ว่าคุณเนี่ยคือแบบ คือไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหน จะเปลี่ยนแผนก จะย้ายแผนกนะคะ ไปทำงานอะไร บริษัทอะไร คุณก็ยังมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ คือเขาก็เหมือนกับว่ามีการ มีการส่อง มีการดู มีการติดตามชีวิตของคุณเป็นระยะระยะนะคะ บางครั้งยิ่งเห็นคุณน่ะมีความขยัน มีความอดทนนะคะ คือไม่เหนื่อย ไม่ลำบากอ่ะ คือเป็นคนที่เหมือนกับว่า ทำอะไรแล้วก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจอ่ะนะคะ อยากประสบความสำเร็จอารมณ์เนี้ย ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าเวลาที่เขาส่องคุณ หรือว่าเห็นโซเชียลของคุณประสบความสำเร็จ มีความสุข หรือว่าโพสต์ในสิ่งที่ทำแล้วมันสำเร็จ รู้สึกเจ็บปวดหัวใจจี๊ดๆขึ้นมาเลยนะคะ เจ็บจี๊ดๆเนี่ยไม่มีความสุขเลย ห้า ห้าเหรียญพยายามที่จะไม่ ไม่ดูแล้วนะ ยิ่งดูครั้งไหนนะ ยิ่งส่องครั้งไหนนะ เจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยนะ เจ็บที่หัวใจ เจ็บที่กระดองใจเลย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าคือไม่อยากจะดูแต่ก็ต้องดู พอดูแล้วเกิดอะไรขึ้น เจ็บจี๊ดนะคะ ไม่มีความสุข นะ เป็น เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า พยายามข่มจิตข่มใจนะ ไม่ติดตามคุณ ไม่อยากจะส่องดูคุณนะ เรามาดูซิว่า สิ่งที่คุณเป็นนะ สิ่งที่เขาเห็นนะ มันเป็นยังไง The Fool ชีวิตที่อิสระเสรีของคุณ ชีวิตของคุณซึ่งนะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแล้ว มีความสุขแล้ว พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้ว อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จสักเท่าไหร่ แต่เหมือนกับว่ามีความมั่นคงในด้านของชีวิตในเรื่องของการงาน มีความสุขกับสิ่งที่ทำเนี่ย อาชีพการงานดูมั่นคงจังเลย แล้วคุณก็มีความขยัน มีความอดทนนะคะ ประสบความสำเร็จได้โดยที่แบบคือไม่จำเป็นเลยนะ ที่จะต้องไปประกาศบอกคนอื่น ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องให้คนอื่นมารับรู้ความสำเร็จของคุณ ตัวคุณคือทำในพื้นที่ของคุณอ่ะ มันเป็นงานที่เรียกว่าคุณทำแล้วมันมีความมั่นคงในชีวิต บางคนท่านก็ทำงานประจำเป็นครูบาอาจารย์เงินเดือนน้อยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะ มีคนนับหน้าถือตา มีคนชื่นชมสรรเสริญ หรือว่าบางคนท่านนะคะ ก็เหมือนกับว่าทำงานอิสระนะคะ แม้รายได้จะไม่มากนะ แต่ก็รู้สึกมีความสุขอะ ชีวิตมันอิสระนะคะ จะตื่นขึ้นมาทำงานตอนไหนก็ได้นะคะ คืออยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรของเรา เมื่อเรามีความสม่ำเสมอแล้วอะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วไง เราไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครในบางคนที่ทำงานอิสระ แต่บางคนทำงานประจำก็เหมือนกับว่าคือไม่ได้คิดอะไรแล้วแหละ ไม่ได้มีภาระหน้าที่อะไรแล้ว ไม่ได้คาดหวังความสำเร็จ ไม่ได้คาดหวังความร่ำรวยชื่อเสียงนะ แต่เหมือนกับว่าคือมีชีวิตที่มีความสุขอะ ทำให้คนคนนี้เดือดดิ้นมากๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนไม่พอใจในสิ่งที่เขามีเลย เรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาคิดจะทำกับคุณ เขานะคิดจะใช้ในเรื่องของวุฒิภาวะ เออ นะคะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความรู้ ความสามารถของเขานะ ชื่อเสียงของเขานะคะ มาทำให้ตัวของคุณคือแบบกดให้คุณต่ำลงอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบว่าเขาอยากประสบความสำเร็จนะ แล้วก็เหมือนกับประมาณที่ทำเหมือนคุณบ้าง หรือว่าไปบอกไปเล่านะ กับคนอื่นๆ เพื่อนสังคมรอบข้างบอกว่าเนี่ย คุณก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะจ๊ะ คุณก็รวย อารมณ์นี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ แต่ว่ารวยไม่สู้เขา เขาบอกงี้นะ ก็มีการพูดที่แบบเหมือนจะยกยอปอปั้นคุณนั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วก็ลงเอยด้วยคำว่าตัวของเขาเนี่ยนะ มีความสำเร็จเหมือนกันนะ ประมาณที่แบบเหมือนทุกคนเนี่ยน่าที่จะชื่นชมยินดีคุณ ยินดีกับคุณในสิ่งที่คุณเป็น แต่ นะเขาก็มักที่จะเหมือนกับว่าเอ่อพูดนะให้ตัวเองดูดีกว่าคุณประมาณนี้เวลาที่เขาพูดถึงคุณกับเพื่อนกับฝูงกับสังคม ก็มักที่จะพูดถึงเรื่องราวของตัวเองที่ดีๆประสบความสำเร็จนะคะประมาณที่เหมือนแอบแทงข้างหลังแอบแอบพูดกลบเกลื่อนนะประมาณนี้คือไม่ยอมคุณอะเป็นเป็นอารมณ์ของคนที่เหมือนกับว่าไม่ยอมพ่ายแพ้ ในชื่อเสียงในความสำเร็จที่คุณมีนะคะพลังงานคนคนนี้คือแบบเหมือนพยายามที่จะปลุกปั่นให้คนอื่นๆมาเชื่อเขานะคะแล้วก็เลิกไปเชื่อคุณอารมณ์นี้ก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ทำงานโซเชียลก็มักที่จะเหมือนกับถูกคนคนนี้มาแอบส่องแอบดูคอนเทนต์หรือว่านะคะเอ่อใช้ในเรื่องหัวข้อไปทำตามนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเออคนนี้ลอกเลียนแบบหรือว่าเป็นหมอดูดูดวงไม่แม่นนะคะก็เป็นประมาณที่แบบไปเกทับคุณนะคะพลังงานของคนคนนี้ที่มีการทำงานโซเชียลเดียวกันกับคุณและพลังงานของคนคนนี้เขาไม่สามารถที่จะหาวิธีนะที่จะ โค่นล้มคุณนะคะให้คุณเหมือนกับเรียกว่าในเรื่องของชื่อเสียง นะความสำเร็จของคุณเนี่ยเขาพยายามที่จะสอดส่องดู ว่าตัวของคุณเนี่ยเมื่อไหร่เออดวงจะตกสักทีอะนะคะประมาณที่แบบมีการที่เหมือน น่าที่จะมีการไปดูดวงเกี่ยวกับคุณด้วยนะคนคนนี้นะเมื่อไหร่คุณจะดวงตกสักทีหรือว่ามีการที่แบบให้หมอดูมาเปิดไพ่ดูนะคะว่าชีวิตของคุณเนี่ยเมื่อไหร่จะอับเฉาอับจนเมื่อไหร่จะดวงตกด้วยนะคะถึงขนาดที่กลัวว่าคุณจะโดดเด่น นะคะแต่ น่าจะเป็นพลังงานของการที่หมอดูบอกว่าโอ้โห คนคนนี้เหรอดวงแข็งผู้หญิงเก้าเหรียญนะคะผู้ชายเก้าเหรียญหรือว่าคนที่มีความรู้มีความสามารถ นะที่ไม่มีขอบเขตจำกัดเลยอะ The Magician in Reverse นะแม้จะ in reverse นะแต่รู้สึกว่าเป็นคนที่เหมือนกับแกล้งโง่อะเข้าใจไหม เป็นคนฉลาดที่แกล้งโง่เป็นคนเก่งที่แกล้งไม่เก่งเป็นคนรวยที่ไม่แสดงออกอารมณ์นี้เลยนะพลังงานของคุณเนี่ย หมอดูก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอกนะดวงของคุณเอ่อไอคนที่มาถามเนี่ยนะไอคนที่เดือดดิ้นเนี่ยนะคะ หมอดูบอกว่าคุณน่ะ สู้ดวงของเขาไม่ได้หรอก ฟ้าลิขิตพรหมลิขิตให้เขาเกิดมาเก่งมาฉลาดนะคะนี่หมอดูยังชมคุณเลยเพราะคุณเก่งกว่าเขาฉลาดกว่าเขานะคะเขาก็เลยยิ่งเดือดดิ้นใหญ่เลยนะคะโมโหหมอดูใหญ่เลยนะมันเป็นพลังงานของการที่แบบทำอะไรคุณไม่ได้อะ The Death เนี่ยคือแบบ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติของเขาเอง แม้จะมีคนแนะนำเขาว่าเออนะหยุดแข่งขันกับคนอื่นได้แล้วหันมาโฟกัสที่ตัวเองหันมาที่การใส่ใจชีวิตของตัวเองศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองดีกว่าไหม นะไม่ต้องไปสนใจชีวิตของคนอื่นเห็นไหมนะคะมีการที่แบบมีคนแนะนำเขาให้เขามาสนใจชีวิตของตัวเองจะดีกว่านะไม่ได้ไม่ไม่อยากให้ไปสนใจคนอื่น สิ่งที่อยากรู้ก็ฝึกฝนเรียนรู้เอาประมาณนี้นะคะ เลิกคิด อิจฉาริษยาคนอื่นได้แล้ว อยากได้ก็ทำเองนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความที่แบบ คือเขาอยากโดดเด่นด้วยวิธีลัดนะ ด้วยความรวดเร็วนะคะ เขาคิดอยากจะรวยทางลัดนะ แต่มันเหมือนกับว่าคือวิธีที่จะรวยทางลัดได้นะ นอกจากการเทรดหุ้นนะ นอกจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วก็มองหาวิธีอื่นไม่เจอ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นะ การสร้างความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานะคะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไปอย่างหนึ่งอ่ะ เห็นไหมการปรึกษาของเขาเนี่ยนะ เขาไปปรึกษาคนอื่นนะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณเนี่ย เพื่อที่จะวางแผนโค่นล้มคุณมันไม่สำเร็จไง ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับเซ็งสังกตายเลยอ่ะ ที่แบบจะต้องมานั่งกลัววิตกกังวลใจว่าตัวของคุณเนี่ยจะรวยกว่าเขาจะสำเร็จกว่าเขานะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเหมือนกับต้องปล่อยให้คุณประสบความสำเร็จต่อไปนะ ปล่อยให้คุณร่ำรวยต่อไปมีความสุขต่อไปนะคะ ทำอะไรคุณไม่ได้นะ อารมณ์นี้เลยพลังงานของคนคนนี้นะคะ แล้วก็เรามาดูกันว่า คนคนนี้เขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณในอนาคตข้างหน้านะคะ ตัวของเขา The Judgment เป็นเหมือนพลังงานของคนที่เหมือนกับเหมือนจะตื่นรู้เลย เหมือนจะรู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ในสัจธรรม ในความคิดของเขา ในทัศนคติของเรา ของเขานะคะ เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนความคิดล้มเลิกนะคะ ความทุกข์ใจ ความวิตกกังวลใจนะ การเฝ้าดู การเฝ้าส่องคุณในรูปแบบของการที่เหมือนกับว่าแอบหลบๆซ่อนๆ หรือว่าแอบส่องแอบดูคุณนะ เปลี่ยนพฤติกรรมมาแบบเออมาศึกษานะ มาค้นคว้ามาดูเอ่อวิถีชีวิตของคุณ การทำงานของคุณ การใช้ชีวิตของคุณ ทัศนคติของคุณ อารมณ์เนี้ยเลยอะ คือแบบเลิกที่จะเหมือนกับว่า เลิกที่จะทำร้าย คิดที่จะทำร้ายคุณแล้วนะคะ แต่หันมามองคุณเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตนะ อารมณ์นี้เลย อารมณ์ที่เหมือนจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติของตัวเขาเองนะคะ ประมาณที่แบบคิดดีคิดบวกขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่อจบนะเวรกรรม ความอาฆาต ความพยาบาท จงเกลียดจงชังคุณ แล้วก็เปลี่ยนนะ มาโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง งานของตัวเอง หรือว่าถ้าอยากศึกษาเรียนรู้เก่งเหมือนคุณก็ต้องนะคะ ไปปรับเปลี่ยนไปเรียนรู้สิ่งที่อยากทำในเรื่องของการงานหรือว่าความสำเร็จเนี่ย เหมือนกับว่าเขาปรับเปลี่ยนทัศนคติของเขาแล้วนะคะ เหมือนกับว่าการที่เขาคิดร้ายทำลายคุณ ณช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับการที่จะไปกลั่นแกล้งคุณกับการที่จะไปใส่ร้ายคุณ นะหันมาโฟกัสตัวเองหันมาสนใจตัวเองหันมาพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองประสบความสำเร็จจะดีกว่านะคะก็เลยกลายที่แบบว่าเขาติดตามวิถีชีวิตของคุณในรูปแบบของคุณเป็นไอดอลในการทำงานของเขานั่นเองณตอนนี้เวลานี้น่าที่จะปรับเปลี่ยนพลังงาน เอ่อจากลบเป็นบวกนะแล้วก็เหมือนกับว่ามาเรียนรู้นะวิถีชีวิตของคุณแล้วเนาะ อาจจะอยากจะมาเป็นเพื่อนนะอาจจะอยากจะมาเป็นคนที่แบบเหมือน เอฟ ซี ของคุณก็ได้นะมาดูซิว่าคนคนนี้ ทัศนคติของเขานะที่มีความคิดความรู้สึกต่อคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ Devil in Reverse เห็นไหมมันกลับหัวแล้วนะณตอนนี้เวลานี้ เป็นพลังงานของคนที่แบบคิดอิจฉาคิดร้ายเคยนะ เคยคิดเคยอยากจะทำร้ายทำลายคุณแต่ตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่ามีความรัก เออนะคะมีความรักมีความเมตตาต่อคุณ มีความเห็นอกเห็นใจคุณนะคะแล้วก็มีความที่แบบเกรงกลัวในความรู้ความสามารถของคุณความเก่งความฉลาดบางคนท่านคือแบบคุณอาจจะเป็นคนที่แบบอัจฉริยะนะคะเก่งในเรื่องของการทำมาหากินเก่งในเรื่องของ อาชีพนะที่แบบเหมือนกับเป็นพรสวรรค์อะไรบางอย่างที่ติดตัวคุณมาก็ได้นะก็เลยทำให้คนคนนี้มีการเรียนรู้นะสิ่งที่คุณทำ เรียนรู้ในเรื่องของการทำงานเรียนรู้ในเรื่องของ เอ่ออาชีพที่คุณทำพรสวรรค์ที่คุณมีอารมณ์เนี้ยแล้วก็ชื่นชมคุณ นะยกคุณให้เป็นเน็ตไอดอลในชีวิตของเขาเลยนะเขาเคยเดือดดิ้นมากๆเนาะเขาเคยที่แบบไม่เชื่อคุณแต่พอเขาติดตามวิถีชีวิตของคุณมาตลอดเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จด้วยความคิดด้วยทัศนคติด้วยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะสิ่งต่างๆคือรู้จักให้อภัยรู้จักเหมือนกับว่าวางเฉยนะกับอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วก็มาพัฒนาตัวเองมาใส่ใจตัวเองตัวของคุณมีศีลสมาธิปัญญานะในการดำรงชีวิตในการดำรงชีพก็เลยทำให้ตัวของคุณนะมีความสุขมีความสำเร็จกับสิ่งที่ทำนี่คือสิ่งที่เขาได้รับจากคุณนะเขาเสียใจนะที่แบบเหมือนเคยคิดไม่ดีเคยเอ่อคิดทำร้ายทำลายคุณเนี่ยนะคะอดีตมันก็คืออดีตเนาะแต่ก็มันผ่านมาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้คุณก็เป็นไอดอลของเขาเนาะฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ